สวัสดีค่ะ เพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วันนี้นะคะเรามาทำหัวข้อ Random เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว เรามาดูกันอย่างละเอียดนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกยังไงแล้วก็มีโอกาสจะกลับมาขอคืนดีกับเราไหม เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านไพ่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนช่อง Edinnosstarot เก้าเก้า นะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป และนี่เป็นรสชาติคลาสสิกนะคะ เป็นรสชาติดั้งเดิมนะคะของขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กที่เพื่อนๆน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ของกวางมาอย่างยาวนานนะคะ ก็เข้ามาสนับสนุนช่องของกวางยังไงต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ เอ่อสำหรับหัวข้อ Random ของเรานะคะ สามารถดูได้ตลอดกาลนะคะ เพื่อนๆไม่ได้มีระยะเวลาในการพยากรณ์ถ้าเพื่อนๆบังเอิญผ่านเข้ามาเห็นนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีพลังงานดึงดูดกับคลิปนี้นะ แล้วเราก็อาจจะกำลังเจอปัญหาเรื่องราวความรักแบบนี้อยู่ก็อาจจะได้แนวทางอะไรกลับไปสำหรับใครนะคะที่สนใจเช็คดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้นะคะ ผ่านช่องทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงดีๆด้วยนะคะ โปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งาน เพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับหัวข้อ Random เรามาอัปเดตกันนะคะว่าความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว อยากบอกอะไรเราแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาไหมไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดี๋ยวเรามาเข้าสู่หัวข้อ Random ไพ่กันนะคะ หัวข้อในวันนี้นะเรามาพูดถึงความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกกับเรายังไง แล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ เรารู้สึกยังไงกับเขา เขาจะกลับมาไหม เรามาดูกันอย่างละเอียดนะ ขออนุญาตทวนราศีเกิดนะคะ ชาวเมษคือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์คือผู้ที่เกิด สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยา ชาวธนูคือผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ตอนนี้ธาตุไฟเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่จบกันไปแล้ว ตอนนี้ธาตุไฟก็กำลังเดินหน้ากับตัวเองเพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกของคุณอาจจะยังเป็นพิษเป็นบาดแผลที่มันอยู่ในใจเป็นความฝังใจอยู่ก็ตามนะคะ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะลืมเขาได้โดยซะทีเดียวนะ ตอนนี้มันมีสภาวะคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทบทวน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสองเราที่ผ่านๆมานะ ซึ่งมันก็มีทั้งความทรงจำดีๆ แล้วก็ความทรงจำร้ายๆ แต่ทีเนี้ยความทรงจำร้ายๆ มันเป็นพิษมากกว่านะคะ ที่ทำให้คุณนะตัดสินใจที่จะ move on จากความสัมพันธ์นั้นในวันนี้อะค่ะ ธาตุไฟ คุณพยายามอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งได้มากกว่านี้ คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าสักวันหนึ่งคุณจะทำได้ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะยังทำแบบนั้นไม่ได้ก็ตาม คุณอาจจะยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้เข้มแข็งมากพอนะ บางคนนะคะอาจจะอยู่ในจุดที่อ่อนแอนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่มันร้องไห้ฟูมฟาย และกว่าที่คนเรานะจะไปอยู่ในจุดที่มันเข้มแข็งได้ คุณต้องผ่านอุปสรรคของความปวดร้าวของความอ่อนแอมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องราวนี้มันก็จะผ่านไป แล้วคุณก็จะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ทางด้านอื่นๆเข้ามา มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวกับความรักก็ได้นะ ความโชคดีที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าการเงินก็ได้ค่ะ ประมาณว่าเดี๋ยวธาตุไฟคุณจะมีชีวิตใหม่ขึ้นมาที่มันดีกว่าเดิม เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญคุณนะ ยังมีตัวเลือกมีโอกาสมีทางเลือกได้ดีกว่านี้ อย่าไปคิดว่าเราอะไม่สามารถรักใครได้อีกแล้ว ในเมื่อเรายังไม่เคยเริ่มต้นที่จะเปิดใจรักใครอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นจงอย่ามีความเชื่อว่าหลังจากนี้เราจะรักใครไม่ได้อีก คุณอาจจะยังไม่ได้พบเจอคนที่ใช่หลังจากที่คุณอกหักครั้งสุดท้ายมา แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะพบความสุขที่แท้จริงในแบบที่คุณไม่ต้องไปวิ่งตามความรัก อาจจะหมายถึงตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ไขว่คว้านะคะ หรือโฟกัสในในด้านของความรัก คุณอาจจะพักกายพักใจไปก่อนนะ คุณอาจจะไปให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินการงานนะคะ การพัฒนาตัวเอง อันเนี้ยมันจะอยู่กับเราอย่างถาวร เพราะว่าสิ่งที่เราพัฒนามาด้วยตัวเองในจุดที่เราสามารถภูมิใจในตัวเองได้อะ มันจะไม่มีวันหายไปไหนอะค่ะ ความรักอะมันอาจจะเป็นเพียงแค่ทางผ่านทางเลือกที่มีเข้ามาให้ให้คุณได้คว้าโอกาสเอาไว้ แต่มันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่คุณอยากจะเลือกก็ได้นะคะ ในเมื่อวันหนึ่งอะคุณมีความสุขกับตัวเองได้มากพอ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการให้ความรักมาเป็นส่วนประกอบเพื่อเติมเต็มอะไรกับชีวิตคุณอีกก็ได้ แต่ธาตุไฟบางคนนะคุณอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วเอ่อเมื่อสามเดือนที่แล้ว สี่เดือนที่แล้ว หรือปีที่แล้วนะคะ ธาตุไฟคุณอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่มันดราม่านะ มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากที่คุณรู้สึกว่าคุณผ่านมาได้ยาก แล้วพอคุณผ่านมันมาได้แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณสบาย แล้วคุณก็รู้สึกโล่งจริงๆอะนะคะ แต่บางคนนะ ธาตุไฟก็ยังอยู่ในจุดนั้นอยู่นะ บางคนยังอยู่ในจุดที่อ่อนแออยู่นะคะ แต่คุณก็กำลังจะก้าวข้ามผ่านจุดที่มันรู้สึกแย่ตรงนั้นน่ะมาเป็นความรู้สึกใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นขอให้คนธาตุไฟที่กำลังประสบปัญหากับความรู้สึกของตัวเองขอให้คุณผ่านมันไปได้ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอพรนี้ให้เกิดขึ้นกับคนธาตุไฟทุกๆคนเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัวธาตุไฟตอนนี้คุณคิดยังไงคะ คุณคิดอะไรอยู่คะธาตุไฟ ไพ่ห้าเหรียญ สิ่งที่คุณคิดตอนนี้ สิ่งที่ธาตุไฟคิดนะคะ คุณพยายามโฟกัสในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง เนี่ยอย่างที่บอกคุณอาจจะมาโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ในเรื่องของความรักของคนธาตุไฟ คุณอาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจอยู่ จำเป็นจะต้องเบี่ยงเบนสิ่งที่มันเจ็บปวดมาโฟกัสกับเรื่องดีๆ มันยากเหมือนกันนะ บางทีเวลาที่เรานั้นน่ะจะมีพลังกายพลังใจนะคะ ลุกมาทำอะไรได้อะ มันต้องมีแรงบันดาลใจก่อน แล้วในขณะเดียวกันที่คุณอยู่กับความเศร้าความทุกข์กับความรักนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวผลักดันนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราอยากลุกขึ้นมาทำอะไร แต่คุณก็พยายามมากเหลือเกินนะ พยายามที่จะหาแรงผลักดันหรือหาอะไรดูที่มันเป็นการสื่อสารที่ทำให้เรารู้สึกฮีลใจ แล้วทำให้เรารู้สึกสามารถลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองได้อะค่ะ คุณอาจจะไปดูโคชชิ่ง หรือบางคนอาจจะไปดูดวงเพื่อเป็นการฮีลใจนะคะ หรือบางคนอาจจะพยายามค้นหาความสามารถศักยภาพในสิ่งที่ตัวเราชอบ ว่าเราชอบอะไร แล้วเราก็พยายามที่จะไปทำสิ่งนั้น แล้วก็ไปพัฒนาสิ่งนั้นนะคะ เพื่อให้เราลืมสิ่งที่เราสูญเสียหรือผิดหวังเสียใจมา มันก็ยังดีกว่าเราไปจมกับความคิดในอดีตนะคะ โดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่คุณก็กำลังพยายามอยู่นะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ การที่คุณรู้จักพยายามอะ แม้ว่าเราอาจจะทำไม่ได้ภายในวันสองวัน มันก็ยิ่งดีกว่าที่เราจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับคนที่จบไปแล้วคะธาตุไฟ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่จบไปแล้ว รู้สึกยังไง ความทรงจำระหว่างคุณกับเขามันเยอะเกินไป มันเยอะจนยากที่จะลืม มันมีทั้งความรัก ความผูกพัน ความเศร้า ความเสียใจ อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งบางทีธาตุไฟคุณอาจจะกำลังสับสนนะว่า สุดท้ายแล้วเราควรรู้สึกยังไงกับตัวเอง เออ หรือ หรือว่าเราควรรู้สึกยังไงกับเขาดี จริงๆอ่ะคุณไม่ต้องไปโฟกัส แล้วก็ไม่ต้องไปตั้งคำถามนะว่าเราควรจะต้องรู้สึกยังไงกับเขา เราควรที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าวันนี้เราจะทำอะไรเพื่อตัวเองดีกว่านะธาตุไฟ แต่ธาตุไฟบางคน บางคนเท่านั้นนะ บางคนเขาอาจจะยัง move on ไม่ได้จริงๆ แต่บางคนน่ะอาจจะ move on ได้แล้วนะคะ แต่ว่าประสบการณ์ครั้งนั้นน่ะ มัน มันเป็นความฝังใจของคุณไปแล้ว บางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกแค้นเคืองอะนะ บางทีก็อารมณ์เหมือนกับแบบอยากแก้แค้นเหมือนกัน แต่เผอิญนะคะ ธาตุไฟคุณมีธรรมะในจิตใจ พอคุณมีสติรู้ตัวว่าคุณกำลังโกรธนะคะ คุณกำลังแค้น คุณก็พยายามจะสวดมนต์หรือพยายามที่จะปล่อยวางให้ได้จากอดีตเก่าๆที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณจนพังอะค่ะ ธาตุไฟคุณอาจจะแบบไม่ได้มีความรักหลงเหลือไว้แล้วนะคะ สิ่งที่มันเหลืออยู่ตอนนี้กวางมองว่าคุณจำไม่เคยลืม ความทรงจำไม่เคยลืม แต่ความทรงจำนั้นน่ะที่คุณจำในเรื่องราวต่างๆ มันอยู่ที่แต่ละบุคคลไปนะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แค้นเคืองโกรธหรือว่า ยังผูกพันอยู่ มันอาจจะไม่ได้เรียกว่ารักอะ คุณอาจจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกรักกับคนคนนี้มาแล้ว สิ่งที่มันเหลืออยู่มันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมเรายังรู้สึกผูกพันหรือบางครั้งเราก็ยังรู้สึกห่วงใยเขา แต่ถามว่าจะเอากลับมาไหมไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเอากลับมาเลย แต่คุณพยายามที่จะเอ่อหลุดพ้นพันธนาการตรงนี้ หรือคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันค้างคาใจที่คุณน่ะไม่ได้คุยกับเขาตรงๆ หรืออาจจะไม่ได้มีการเคลียร์ใจกันหลังจากที่จบกันมา มันอาจจะมีเรื่องค้างคาก็ได้ แต่ถ้าคุณมีการเคลียร์หรือมีการพูดคุยมีการระบาย บางอย่างที่คุณอยากจะพูดที่คุณอยากจะระบาย ไม่ว่าสิ่งที่คุณระบายไปมันจะดีหรือไม่ดีนะคะ ณ จุดๆนั้น เผลอๆธาตุไฟคุณอาจจะสามารถปลดบล็อกสิ่งที่มันอยู่ในใจของตัวคุณเองก็ได้ค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุไฟ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระโดยที่คุณไม่รู้สึกผูกพันธนาการอะไรกับเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความแค้นความโกรธหรือ เอ่อ ความผูกพันอะไรที่คุณอยากจะตัดออก แม้กระทั่งความแค้น คุณก็อยากตัดออก คืออยากจะเหลือแค่ความรู้สึกเฉยๆปล่อยวางได้ คุณอยากให้ คุณสามารถอุเบกขาจากเรื่องราวตรงนั้นได้ แต่การที่คุณ รู้สึกว่าเรื่องราวที่คุณผ่านมากับเขา มันยากมากที่คุณจะให้อภัยเขา แต่ถ้าคุณสามารถให้อภัยเขาได้อะ ความรู้สึกของคุณภายในคุณจะเป็นไททันทีค่ะ คือคุณจะปลดบล็อกตัวเอง แล้วคุณจะใช้ชีวิต เอ่อ ของตัวเองในแบบที่คุณไม่มีความกลัว แล้วคุณก็จะกล้าเริ่มต้นใหม่กับความรัก บางทีนะ การที่คุณยังมีอะไรค้างคากับคนนี้ค่ะ มันกลายเป็นความกลัว ทำให้คุณน่ะไม่สามารถเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่กับใครได้เลย ถึงแม้ว่าตัวธาตุไฟเองอ่ะ คุณจะมีคนดีๆเข้ามาก็ตาม แต่คุณก็ยังไม่กล้าพอขนาดนั้นที่คุณจะเปิดใจยอมรับความรู้สึกกับความรักครั้งใหม่ เหมือนกับธาตุไฟคุณติดกับดักกับความกลัว เหมือนคุณกลัวประสบการณ์เก่าๆนะคะ ที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ใหม่แล้วมันเป็นคนละคนกับคนในอดีต แต่คุณก็ยังกลัว ประสบการณ์ซ้ำซากอะกลัวประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย คือถึงแม้จะเป็นคนใหม่แต่เราก็กลัวสิ่งเดิมๆ การกระทำเดิมๆที่ มันจะวนกลับมาอีกอะค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบเหมือนเปิดใจยอมรับความรักจากใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งทุกวันนี้ เหมือนเราต้องต้องต้องปล่อยวางจากความรักในอดีตให้ได้ก่อน มันอาจจะไม่ใช่ความรักแล้วก็ได้ แต่มันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่าง อาจจะเป็นการโกรธ การแค้น การเคืองอะไรก็ได้ที่คุณยังปล่อยวางไม่ได้จริงๆจากเขาคนนี้ แต่คุณก็พยายามอยู่นะ พยายามอยู่นะคะ คนที่จบกันไปนานแล้วอะค่ะ มาดูนะคะว่าเขา เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน เขาก็ยังเป็นเขา ราชาดาบมาเชียร์เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เหมือนอยากจะกลับมาหาคุณไหม หกถ้วยมาเลยเนาะ เขาเข้ามา recheck ความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับตัวธาตุไฟหรือเปล่าเนาะ เหมือนอยากจะกลับมาเนาะ สี่ถ้วย เขาพยายามจะติดต่อคุณหรือเปล่าธาตุไฟ แต่คุณไม่ได้มี reaction อะไรกลับมานะคะ ในข้อความนั้นที่เขาส่งมา คือคุณไม่ได้สนใจ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ ที่จะพูดคุยกับเขา แล้วเขาก็ผุบๆโผล่ๆเนาะ เขาก็ยังพยายามที่จะ action เนาะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ตอบเขาก็ตามนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกับอะไรบางอย่าง แล้วเวลาที่เขาเจอกับวิกฤตปัญหาอะไรกับชีวิตของตัวเอง คนที่เขานึกถึงมากที่สุดก็คือธาตุไฟ แต่พอเวลาที่เขามีความสุขเขาไม่ได้นึกถึงคุณนะคะ ธาตุไฟ sorry เสียใจด้วย แต่เวลาที่เขายากลำบากอะ ที่เขามีปัญหาอะไรกับชีวิตนะ เขาจะนึกถึงคุณทันที แล้วเขาก็จะแบบรีบ action กลับมา แต่ว่าการมาของเขาในรอบนี้กลับกลายเป็นว่า คุณนิ่งเฉย เย็นชาใส่เขานะ มันทำให้เขา เอ่อ ไม่รู้ทิศทางความรู้สึกของธาตุไฟแล้วว่าตอนนี้ธาตุไฟ คุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ มันทำให้เขาสับสนอยู่ในสภาวะสับสนว่า จะทักกลับมาหาคุณอีกดีไหม หรือว่าจะหายไปจากชีวิตคุณเลย แต่จะบอกว่าเขาจะหายไปจากชีวิตคุณเลยมันก็ไม่ใช่นะธาตุไฟ มันเหมือนทุกครั้งที่เขาใช้ชีวิตของเขาแวบๆเขาก็ยังนึกถึงคุณ ยังรู้สึกถึงคุณ ยังคิดถึงคุณ แล้วยังอยากที่จะกลับมาหาคุณอยู่ อารมณ์ประมาณแบบยัง ยังกักคุณไว้อยู่ ก็จะกลับมาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณนะคะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วไงธาตุไฟ คือแต่ก่อนน่ะเขากลับมาในชีวิตคุณ ธาตุไฟคุณรู้สึกดีใจตื่นเต้นรู้สึกว้าว มันทำให้เรารู้สึกเรามีคุณค่าสำหรับเขามากแค่ไหน แต่วันนี้มันทำให้เราตาสว่างอะไรหลายๆอย่างว่าการมีคุณค่าในชีวิตเขา มันก็คือการที่เราเป็นผลประโยชน์ให้กับเขานั่นเอง เรามาดูกันนะคะธาตุไฟเรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับธาตุไฟคะ เขาพยายามติดต่อคุณมาทางสื่อโซเชียลแล้วก็โดนคุณบล็อกไปหลายทีมากๆเลย <chuckles> คุณบล็อกเฟซนั้นเฟซนี้บล็อกเอ่อช่องทางการติดต่อตรงนั้นตรงนี้นะคะ เขาก็เปิดแอคขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะติดต่อคุณให้ได้หรือพยายามอะพยายามหาสะพานเชื่อม กับคนกลางอาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นใครก็ได้ค่ะที่รู้จักคุณอะ เพื่อไปส่งข่าวเกี่ยวกับเขาให้คุณฟัง แต่คุณก็อาจจะได้รับรู้การเคลื่อนไหวจาก เอ่อคนรอบตัวของคุณนะ ก็อาจจะเขาอะอาจจะพยายามเชื่อมสะพานเข้ามามาในชีวิตคนใกล้ตัวคุณอะแต่คุณก็เลือกที่จะวางเฉยแล้วก็ไม่ได้มี react กับอะไรอะค่ะ มันทำให้เขา ดูเหมือนสิ้นหวังนะ แต่ก็ยังพยายามพยายามที่จะติดต่อคุณให้ได้ เขาพยายามทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เนี่ยอยากขอความช่วยเหลือ แต่ต้องผ่าน คนกลาง คนรอบๆตัวคุณ เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณเลือกที่จะไม่คุยกับเขาไงคะ ฉะนั้นการที่เขาติดต่อคุณไม่ได้ เขาก็คงจะต้องผ่านใครสักคนหนึ่ง ให้คุณได้รับรู้ว่าเขากลับมาแล้วนะ แต่ถ้า เอ่อ เขายังไม่สามารถติดต่อคุณได้อีก สงสัยว่าเขาอาจจะต้องใช้นกพิราบแล้วนะ ใช้ ใช้นกพิราบนะคะ สื่อสารกับคนธาตุไฟ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย เขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟเก้าดาบมาเลย โอ้ my gosh เขาเครียดมากนะคะ คุณเปลี่ยนไปมาก เวลามันหมุนไปทุกวัน มันดำเนินตามกฎธรรมชาติกฎเวลาทุกวันนะคะ เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้ว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่มีใครที่จะสามารถรอคนคนหนึ่งได้นานขนาดนั้นนะ แล้ววันนี้คุณก็กำลังเปลี่ยนไปจากเดิม ในแบบที่เขาคิดไม่ถึง แล้วเขาก็อาจจะไม่คิดเอาไว้ เพราะว่าคุณอาจจะทำให้เขาเคยชินตรงที่ เวลาเขากลับมาทีไรคุณก็ให้โอกาสเขาทุกครั้ง แต่รอบนี้มันไม่ใช่ไงคะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนเดิม สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉะนั้นธาตุไฟคุณไม่ได้ in love กับเขาแล้วนะคะ เขาพยายามแล้วนะ แต่สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ก็คือ เหมือนเขาใช้เวลาเปลืองเกินไป แล้วก็มันสายเกินไปแล้วสำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังอยู่ในสภาวะสับสนอย่างมากเลย กับท่าทีของธาตุไฟที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ เขารู้สึกว่ามันจบแล้วจริงๆนะเนี่ย เพราะว่า Judgment ขึ้นมาแล้ว คือ คือการจบ จบสิ้นเวรกรรมนะคะ จบสิ้น เอ่อ ในเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคน ถึงแม้ว่าเขาอยากจะกลับมาแค่ไหนอะ เขารู้สึกมันเป็นไปได้ยากอะนะคะ ธาตุไฟ อืม เพราะเนี่ยเขาเจออุปสรรค เจอขวากหนาม เอ่อ เจอการต่อต้านจากฝั่งของธาตุไฟนะคะ ที่ไม่เปิดช่องทางอะไรให้กับเขาคนนี้อีกเลย เขาจะกลับมาหาคุณไหมคะ แต่ไพ่เปิดมาชัดแล้วนะคะ ว่าเขาอยากกลับมาเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดอีกรอบนึงเพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เขาอยากกลับมานะคะ Chariot นะคะ Chariot คือการกลับมา อยากกลับมา แต่การกลับมารอบนี้มัน มันแลดูใช้มุกเก่าๆไม่ได้แล้วอะ เพราะว่าคุณไม่อินอะ ไม่อินกับ กับวิธีเดิมๆนะคะ เขาคงจะต้องไปหาวิธีใหม่มาว่าจะทำยังไงคุณถึงจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้นได้ เขาจะสามารถโน้มน้าวคุณได้เวลาเขาก็ต้องไปชักแม่น้ำทั้งห้าอะไรมา แต่ก็อย่างว่าแหละก็คงหลอกธาตุไฟอะไรไม่ได้อีก เพราะว่าไพ่มันขึ้นแล้วว่าคุณไม่เอาอีกแล้วอะค่ะ ประมาณนั้นแหละ The Magician เขาจะต้องใช้วิธีที่ซับซ้อนหรือวิธีที่มันอัจฉริยะมากๆ เขาก็อาจจะยังไม่สามารถโน้มน้าว จิตใจของธาตุไฟกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เนี่ยเขาพยายามหา เขากำลังพยายามที่จะหาวิธีที่มันอัจฉริยะนะ ว่าทำยังไงนะคะ คุณ คุณถึงจะ กลับมาหาเขา คุณถึงจะยอมนะคะ กลับมาให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยเขา อืม บทสรุปความสัมพันธ์ค่ะ เรามาดูกันซิ บทสรุป บทสรุป แฮงแมนมาเลย บทสรุป ไม่สะทกสะท้านแล้วนะคะ คุณไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านอะไรแล้วนะ คุณเจ็บจนคุณรู้สึกชาไปหมดแล้ว ฉะนั้นคุณไม่มีความรู้สึกใดหลงเหลือให้กับเขาแล้วค่ะ เพราะคุณให้ความรู้สึกทุกอย่างเขาไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มันเจ็บปวดหรือแม้กระทั่งความรัก แล้ววันนี้คุณน่ะเดินออกจากความรู้สึกนั้นทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากนะ กับการ move on ในครั้งนี้ แต่มันก็ยังดีกว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน คุณรู้สึกแบบนั้น เพราะไม่อย่างนั้นคุณคงไม่เลือกใช้ความเด็ดขาด แล้วก็เดินออกมาแบบดื้อๆ โดยที่ไม่มีคำล่ำลาอะไรหรอกค่ะ และเนี่ยก็คือ การอัปเดตนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีที่เกี่ยวข้องมีราศีอะไรได้บ้างนะคะ เห็นเป็นชาวกรกฎนะคะ อ่า เห็นเป็นชาวสิงห์ เห็นเป็นชาวกัน เห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวมีน จะเป็นธาตุเป็นราศีอะไรก็ได้นะคะ นอกนั้นขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย